วันนี้นะครับเราจะมารีวิวสิ่งนี้ครับ Manfrotto PIXI Clamp นะครับ เด็ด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 
<chuckles>
pixi pixi
พิกซี่
มันชื่อว่า pixi นะครับ Manfrotto pixi Clamp เนี่ยมันเอาไว้เป็นที่จับมือถือ แต่ว่าเป็นที่จับมือถือยี่ห้อ
ใช่
Manfrotto นะครับ ซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าเป็น professional ทางด้านอุปกรณ์แข็งแรงมาก แต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปเล่าเรื่องเรามาฟังสเปคก่อน สเปคของ Manfrotto pixi clamp นะฮะ ก็คือเป็นตัวจับโทรศัพท์ที่มีการล็อกทั้งหมด สอง ชั้น ชั้นแรกก็คือการหนีบ
นี่นี่แบบนี้
หนีบอ่า หนีบแบบนี้อันนี้ก็คือล็อกแล้วนะฮะ
แงม
มันเป็นสปริง
ใช่ก็จะอย่างเงี้ยแน่นแหละ
อ่า แน่นแล้ว แต่ไม่เท่านั้น
แล้วก็
ด้านหลังมีล็อกอีกแป๊ก
ป๊อก ล็อกอีก feel แบบสมมตินะ อันเนี้ยเราแบบเรายืดอย่างงี้ใช่ปะมันก็จะแบบรัดเครื่องเรามากๆใช่ปะกดให้หน่อยค่ะ ไม่มีมือ
อืม แล้วก็อีกแป๊ะหนึ่ง
ล็อกตรงนี้
ปึ๊ก
ปุ๊บเห็นปะก็จะแบบไม่ดีดลงมาแล้วเพราะปกติถ้าสมมติเราไม่ล็อกตรงเนี้ยมันก็จะดีดลงมา
ใช่
แต่นี่แบบล็อกไว้มันก็จะแน่นกับมือกับกับมืออะไรล่ะกับโทรศัพท์ค่ะ
เออ <laughs> กับโทรศัพท์เพราะงั้นมันก็จะแน่นไปเลย แล้วตัวนี้ก็จะเป็นยางที่มีความยืดหยุ่น
ใช่
เพราะงั้นเราก็หนีบโทรศัพท์เข้าไปแบบแน่นๆได้เลย
มันก็จะ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า Cold Shoe Cold Shoe คือไอ้ข้างบนนี้ ถ้าเป็นสายกล้อง มันคือที่ที่เอาไว้ใส่พวกไฟ LED หรือว่าเสียบไมค์ก็ได้
อ๋อที่มันติดขึ้นมาแล้วอย่างนี้
เออเป็นไมค์ที่เสียบหัวกล้องอะเหมือนอย่างเนี้ยเราก็จะมีไอ้ไอ้ที่เสียบหัวกล้องไมค์แบบนี้ใช่ไหมเราก็เสียบไฟตรงนี้ได้เป็น
อ๋อ อ๋อ
Cold Shoe แล้วก็ต่อสายไปคือติดไฟก็ได้ติดไมค์ก็ได้นะฮะแล้วเขาจะมีสกรูหนึ่งส่วนสี่นิ้วก็คือไอ้สกรูตรงเนี้ยเอาไว้ขันเข้าขาตั้งกล้อง
ที่ไว้ติดกับอ๋อ
อืมอย่างเลเงี้ยเลจะมีขาตั้งกล้องอยู่เลก็แค่เอาเนี้ยไปขันเข้าหรือว่าถ้าเลมีไม้เซลฟี่หรือมีอะไรก็ตามทีส่วนใหญ่มันจะเป็นสกรูหนึ่งส่วนสี่นิ้วอยู่แล้ว
ก็คือเป็นมาตรฐานใส่ได้หมดเลยใช่ไหม
ใช่มันเป็นมาตรฐานใส่ได้หมดเลยมันมีให้สองด้านด้านแรกคือด้านตูดตรงนี้สำหรับใครที่จะแบบว่าจับมือถือแบบแนวนอนเอามือถือแนวนอนอันนี้ก็ตั้งงี้
คือคือยังไง อ๋อแล้วโทรศัพท์มันก็จะเป็นอย่างนี้แนวนอนนี้
ใช่ อ่าอีกแบบหนึ่งคือเขาจะมีด้านข้างตรงนี้สำหรับคนที่อยากจะจับมือถือแบบแนวตั้ง
แนวตั้งอ๋อพอติดอย่างนี้แล้วก็อย่างนี้
มันก็จะเป็นแบบนี้อ่าแล้วก็ไปไขเข้าอืม
อ๋อ
น้ำหนักของมันอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด กรัม สามารถจับมือถือความกว้างได้ที่ หกสิบ ถึง หนึ่งร้อยสี่ มิลลิเมตร
อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ความกว้างตรงนี้ก็ถ้ามือถือเรากว้างไม่เกิน หนึ่งร้อยสี่ มิลก็สามารถจับได้อย่างอันนี้ iPhone สิบสอง Pro ของเลเนี่ยก็คือ
สิบสอง Pro ก็จับได้
หนีบได้สบายๆนะครับ
อืม
อืมหนีบแล้วก็ล็อกเรามาลอง test ดูเลยดีกว่าวันนี้ก็เอาขาตั้งกล้องอันนี้มาให้เล test เดี๋ยวเราจะให้เลลองหนีบ test เพราะเลเนี่ยจะเป็น ติ๊กตอกเกอร์มือฉมัง
ใช่ปกติแบบไปไหนมาไหนคนเดียวหรืออะไรอย่างงี้ใช่ปะแล้วก็พกขาตั้งกล้องแล้วก็แบบอันเนี้ยติดแล้วก็ถ่ายเต้นได้เลย
เออใช่
ไม่ต้องแบบพึ่งพาคนอื่นแถมแบบมันแบบนิ่งด้วยไงถ้าสมมุติให้แบบให้คนถ่ายให้ก็หนึ่งเกรงใจเขาเพราะเราถ่ายหลายเทคสองคืออาจจะสั่นเสินอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตั้งจบเลย
อืมใช่ครับ เทคเดียวไม่มีอยู่จริง
ใช่เทคเดียวไม่มีอยู่จริง
อ่ะอยู่ที่บ้านก็ตั้งถ่าย TikTok ได้
ใช่
แล้วจาก story นี้ที่ทำให้เลเนี่ยมาหาไอ้สิ่งนี้เนี่ย
<chuckles> <chuckles> ใช่เลยอันนี้แบบเลเป็นคนอยากได้ถามพี่ฉิมทักไปหาพี่ฉิมคืออยู่ดีๆก็คือทักไปหาพี่ฉิมว่ามีตัวแบบจับโทรศัพท์ไหมเพราะว่าที่บ้านเลยก็มีขาตั้งกล้องแล้วก็มีไอตัวจับโทรศัพท์อยู่แล้ว
เออ
เป็นตัวที่แบบเขาให้มาเพราะซื้อมาสำหรับแบบนี้เลย คราวนี้เลยก็ตั้งอยู่กลางขาไว้อยู่ เดินเดินแล้วสักพักนึงก็ไปเตะขามัน แล้วสมมติอ่ะสมมติมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ติดอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ไปเตะขามันมันก็ตก พอตกปุ๊บไอตัวนี้มันก็กำลังตกตาม แล้วเท้าเลยก็ทรงตัวไม่ได้ ตุ๊ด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 ปึกหักเลย
หมายถึงไปเหยียบซ้ำอีกเหรอ
ไปเหยียบซ้ำ
กลัวตายไม่สนิท
ไม่เพราะว่าเราสะดุดตรงนี้ไง แล้วเราพอสะดุดตัวเราไปข้างหน้าใช่ปะก็ทรงตัวไม่ได้แล้วก็จะเหยียบพื้นอะแต่บังเอิญว่าไอ้ตรงนี้มันอยู่ตรงขาเราพอดี
เออ อืม เออ ตรงเท้าพอดี
เออ แล้วก็เหยียบเลย
สนิทเลย
สนิทเลยหักเลย
โอเค
เพราะว่าอันนั้นน่ะไม่ได้ซื้อแยกอะมันก็จะเป็นของมันเลยแล้วรู้สึกว่าอันนั้นมันบาง อันนี้มันหนากว่า อันนี้ถ้าสมมติเหยียบไปก็น่าจะไม่หัก
อืม ไม่แน่หรอก อาจจะหัก <laughs> ถ้าอย่าเลย
ลองเหยียบดู <laughs>
แต่ที่แน่ๆ ความแข็งแรงมันมาเต็มเพราะว่าไอ้
เยอะกว่าอืม
Manfrotto เนี่ยมันเป็นแบรนด์อิตาลี แล้วก็ professional ทางด้านการทำพวกขาตั้งพวกอะไรพวกนี้อยู่แล้วไง ถือว่าเลได้ลองใช้ของที่ระดับโปรไปเลย
โปรเราเป็น professional
เออเอาไปหนีบโทรศัพท์เนาะ TikToker ระดับโปร ก็คู่ควรกับอุปกรณ์ระดับโปรอ่ะ
โปรโปร
เดี๋ยวลองให้เลหนีบดูเลยดีกว่านะฮะ เลลอง test หนีบดู
มันแค่หมุนใช่ปะ
ใช่
อืม
เลจะเอาแนวตั้งใช่ไหม
เอาแนวตั้งดีกว่า
ก็เพียงแต่หมุนมันเข้าไปนะครับ เพจขาตั้งกล้องเนี่ยแหละ นะ มันก็จะเข้าไปประมาณนี้ เนี่ย ถ้าเป็นขาตั้งกล้องที่มีเพจเนี่ย มันก็จะหมุนเข้าไปแบบนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าขาตั้งกล้องของเลที่บ้านเนี่ยมันจะมีแบบนี้ป่ะ แต่อันนี้มันมีเพจ ก็หมุนเพจเข้าไป เหมือนหมุนเข้าติดกับกล้องเนี่ย เนี่ยเนื่องจากว่าไอ้ตัวสกรูหนึ่งส่วนสี่นิ้วตัวนี้
อืม
ตัวนี้นะฮะ มันเป็นโลหะ เพราะงั้นความแข็งแรงทนทานเนี่ยตึบมาก เนี่ย แข็งมาก หมุนเข้ากับโลหะแบบนี้เลย แล้วก็ติดมันเข้าไปที่ขาตั้งกล้อง แล้วแต่คุณใช้ขาตั้งอะไรก็ได้นะฮะ แต่กรณีนี้ผมใช้ Manfrotto Be Free พอได้แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะ เลก็ปลดล็อกด้านหลัง อ่า ปลดล็อกด้านหลัง อันนี้คือ Safety Lock ปลดล็อกอันนี้แล้วผมก็ดึง
อืม
แบบนี้นะ ผมก็จะเอามือถือเลใส่เข้าไป ดึงปุ๊บ เสียบปั๊บ จับพัว เรียบร้อยนะ ผมกดตรงนี้นะ เพื่อความแน่น
อืม
แล้วล็อก โอเค เรียบร้อย ติดตั้งเรียบร้อย มันก็จะจับแบบนี้ คราวนี้เลก็สามารถที่จะถ่าย TikTok ได้แล้ว
ถ่ายอะไรเดียถ่ายเล่นๆสักอันนั้น
เออ ถ่ายเล่นๆสักอันหนึ่งเอาจริงจังเลยไหมอ่ะ
โอ้ no
ยืดขาเลยแล้วกัน เลจะเต้นไปทางนี้ใช่ป่ะ
ทางไหนแสงเข้า
แต่เข้าด้านนู้น
แสงเข้านี้ถ้างั้นตั้งตรงฝั่งนี้
แต่เข้า อืม กางขาไปนะครับ
นี่อะไรทุกคนเลสะดุดอย่างนี้ ตรงนี้ พลัก
แล้วก็คว่ำเลยนะครับ
เออ แล้วหน้ามันก็คว่ำแล้วเลก็เหยียบตรงหัวมัน
อืม ความสูงได้ไหม
ได้ แต่มันจะมืดอะ โอเคนะ
อืม
เอาถ่ายอะไรตรงนี้เนาะทำไปก่อน
เออ
เสร็จแล้ว สิบห้าวิ
อืม
นี่เรามาดู
โอเค เรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่ก็คือตัวหนีบโทรศัพท์อันใหม่ของเลนะครับ
เย้ ได้ตัวใหม่แล้ว
อืม ถ้าอยากช้อปปิ้งนะครับ สามารถมาช้อปปิ้งกันได้ที่
ดับเบิลยู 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 ดอท iLoveToGo ดอท คอม สแลช shop ค่ะ หรือเข้าแอป Shopee Lazada search ชื่อร้านว่า I love to go ค่ะ
โอเค เจอใหม่คลิปหน้าครับ